โอเค มันมาได้ อันนี้เราจะไปจุดเช็คอิน อ้าวไม่เดินไปหรอครับ ขึ้นรถหรอครับ เดินไปได้ได้ feel กว่าครับ มันไม่ไกล ทางเข้านะครับ สามารถ นั่งรถหรือจะเดินก็ได้นะครับ อ่า นี่ที่เดินไปนะครับ สามารถเดินหรือวิ่งออกกำลังกายได้ อันนี้น่าจะเป็นเลขห้อง ไร่เลเบ โรงแรมไร่ไร่ไร่เลเบรีสอร์ทนะครับ อันนี้รถนะครับ รถ ขน ผู้เข้าพักนะครับ แขกผู้เข้าพัก แล้วก็กระเป๋าของไปส่ง อ่า ข้างในไม่ต้องห่วงว่าจะ ไม่มีเงินใช้นะครับ มีตู้ เอ ที เอ็ม ไทยพาณิชย์บริการ อ่า ใช้ได้จริงๆนะครับ มีตู้ เอ ที เอ็ม ให้ใช้ ไทยพาณิชย์กดตังค์ได้ เอส โอ เอส ไร่เลคลินิกนะครับ โอเคเลย ซุปเปอร์มาร์ทของฝาก อ่า Privacy Care นี่รถอีกคัน อ๋อจอดให้นั่งรถนะครับ โอ้โห ดีมากเลยครับ ไปเลย
ไปเลยไปเลยครับ
ไปเลย
วันนั้นออกกำลังกาย
นี่เปรียบเทียบแล้วระหว่างเดินกับนั่งรถ นั่งรถกอล์ฟนะครับ ว่าจะใช้เวลานานไหม รู้สึกยังไงครับ เวลาได้นั่งรถ
สบายกว่า
เย็นครับ เย็นเย็นดีเย็นดี ถ้าเดินเหงื่อออก ซิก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  อ๋อระหว่างทางเดินวิวสวยงามครับ มีตู้คอน เอ่อคอมเพรสเซอร์แอร์ด้วย ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น ก็จะเป็นต้นไม้นะครับ อ๋อโชเฟอร์คนขับเหรอครับ ไม่ได้ถามชื่อครับ ไม่รู้ชื่ออะไรครับ อ๋อมาถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว รอไหมเหรอครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ ยังไม่เห็นหน้าครับเพิ่นใส่หน้ากากไว้ โอเคครับ ขอบคุณครับ เช็คอินก่อนนะครับ ถึงที่จุดเช็คอินแล้วของนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะเอาพี่พี่ staff ก็จะเอามาลงตรงนี้นะครับ จุด drop อุปกรณ์นะครับ เช็คอินเช็คอิน